ขอให้เชื่อมั่นนะครับเพราะผมเนี่ยนะครับ พร้อมรับทุกรูปแบบอยู่แล้วใครจะใส่ฟาร์มผมใครจะใส่ร้ายผมใส่ไปเลย นะครับ ผมไม่ว่าผมไม่โกรธนะเพราะผมไม่ได้ขอมึงกินนะครับ และทุกเรื่องอย่างที่ผมบอกครับว่า ผมรู้ว่าผมโดนอะไรนะ สองเดือนนี่ผมโดนอะไรผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมรู้เพราะผู้ใหญ่เขาบอกผมก่อนแล้วว่าผมจะโดนอะไรนะครับ แต่เพราะความผมดื้อเอง ถ้าผมไม่ดื้อผมก็ไม่โดนนะครับสองเดือนพูดตรงนะ ด้วยความที่ผมดื้อนะครับเป็นคนที่ดื้อแล้วก็ อยากลองของเอางี้ว่า ดื้อแล้วอยากลองของก็เลย ก็โดนก็โดนไปก็เดี๋ยวไปอุทธรณ์เอา นะครับแต่นั้นเนี่ย นะครับ ก็ ไปฟังอาจารย์ปานเทพแล้วกันพงพันธ์ นะครับ เพราะผมมาทำแตงโมแล้วก็ ผมต้องมานั่งทำคดี ให้กับลูกค้าผมก็ต้องมานั่งทำงานให้กับนายผมอีกแล้วก็ต้องช่วยชาวบ้านอีกนะครับนะ ผมเนี่ย วันๆคนร้องผมเยอะนะ ผมถึงกล้าพูดว่า ผู้ใหญ่ของผมเนี่ย ใหญ่กว่าผบตร ผมบอกให้เลยว่า ชีวิตผมสละแล้วเพื่อแผ่นดินผมเนี่ยทำ นะดวงตาผมไตผมร่างกายผมสละให้สภากาชาดไทยสละให้โรงพยาบาลไปหมดแล้ว วันไหนผมถึงแก่เวลาที่ภารกิจแล้ว ผมก็บอกภรรยาผมกับลูกผมแล้วว่าก็ใครอยากได้ตาก็ให้เขาไปใครอยากได้ไตก็ให้เขาไปใครอยากได้อะไรในร่างกายเราให้เขาไปเลย ไม่ต้องไปหวง แล้วก็เอาร่างผมเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ นะเสร็จแล้วก็มาจัดงานศพให้ผม สามวันเผาแล้วก็ลอยอังคารไป นะครับแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะชีวิตเรา ถือว่าได้ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินเพื่อคนยากคนจนมาสิบกว่าปี นะครับ ผมถือว่า มีความสุขแล้ว ก่อนที่ผมเนี่ยจะถูกศาลตัดสินจำคุกสองเดือน ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังนะ ครอบครัวผมเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขทุกอย่าง ไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัว สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน ผมบอกให้เลยผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน ผมเครียดมากบอกทุกคนเลย ที่ผมไม่ไลฟ์ไม่อะไรผมเครียดมากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ผมคิดว่าโอ้โหทำไมโลกมันโหดร้ายกับเราขนาดนี้วะ ภรรยาผมเนี่ยนะ ปกติจะไม่ค่อยมาคุยกับผม นะครับเพราะว่าเราจะอยู่กันคือเขามีหน้าที่ดูแลลูกผมมีหน้าที่หาเงินผมมีหน้าที่ทำงานช่วยเหลือสังคมภรรยาผมก็จะเป็นผู้ช่วยในการพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆแล้วก็ดูแลสำนักงาน แฟนผมต้องมาให้กำลังใจผมหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ เมื่อวานนี้เป็นวันที่เราอะ นัด ครอบครัวไปทานข้าวกัน สิบห้าปีที่ผ่านมา ผมกับภรรยาผมเนี่ยถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการนะหมายถึงว่าไม่ใช่เทศกาลปีใหม่ไม่ใช่ตรุษจีนหรืออะไรนะครับ แทบจะไม่ได้กินข้าวพร้อมกัน เมื่อวานนี้ได้มีการนัดกันก่อนแล้วว่า ไปทานข้าวกันไหมแฟนผมเป็นคนชวนนะ ไปทานข้าวกันไหมพ่อนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากบอกทุกคนว่า ผมถูกกระทืบเนี่ย ผมไม่ซีเรียสหรอกครับ ใครอยากกระทืบกระทืบไปแต่อย่างน้อยสุดคือ ผมมีภรรยาผมนะครับกับลูกผม ให้กำลังใจผมก็พอแล้ว แค่นี้แหละนี่คือสิ่งที่พวกผมอยู่กันมาแบบนี้ทั้งชีวิต เราไม่จำเป็นต้องให้อาศัย โซเชียลมีเดีย นะที่กระทืบผมกระทืบไป ผมไม่ได้ของให้กิน นะครับคดีแตงโมเนี่ยนะครับ มีคนด่าผมเยอะมึงก็เรื่องเก่าๆสามปีมันก็เล่าเรื่องเก่าๆแต่ผมบอกทุกคนว่า บางเรื่องผมพูดไม่ได้ บางเรื่องเนี่ยเป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ แต่ผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า คดีนี้มีคนโดนดำเนินคดีแน่นอน แล้วผมยืนยันได้ว่า ไม่ต่ำกว่าสามสิบคน ข้อสรุปของ ดี เอส ไอ คือขณะนี้ มันได้ข้อยุติหมดแล้วว่า สิ่งที่ตำรวจทำคดีมามันเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องจริงเลย ตกท้ายเรือก็ไม่จริงบาดแผลก็ไม่จริงทุกอย่างมันจบหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ว่า ใครจะโดนคัดเลือก ซึ่งขณะนี้ดี เอส ไอ กำลังคัดเลือก ผู้ได้รับของขวัญโชคดี ว่าจะเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบหรือที่ห้าสิบ เท่านั้นเอง ขณะนี้ที่เขาเลือกมาเนี่ย นะ เขาเลือกมาเนี่ยเขาเลือกสำคัญ อ้าวลืมคนหนึ่งเลยคนนี้สำคัญมากเลยถ้าไม่พูดไม่ได้โอ้พยานปากนี้สำคัญ พยานปากนี้เนี่ยโทรหาคุณปอ เป็นเลขาของท่านธรรมนัสพรหมเผ่า ชื่อเล่นชื่อพี่หมู ทุกคนไปกด Google ดูว่าพี่หมูหน้าตาเป็นยังไงทำไมโทรหาคุณปออันนี้ผมบอกให้นะครับว่าไม่เกี่ยวกับท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะ เลขาท่านธรรมนัสพรหมเผ่าชื่อหมูเนี่ย โทรหาคุณปอเนี่ยโอ้โทรหาบ่อย หลังหลังเกิดเหตุนะหลังเกิดเหตุโทรหาคุณปอบ่อยไม่รู้ เลขาท่านธรรมนัสเนี่ยจะติดต่อซื้อรถคุณปอหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นโทรหาคุณปอจังเลยหลังเกิดเหตุ นี่ก็เป็นพยานสำคัญนะที่ถูกเรียกมานะในวันที่ยี่สิบมีนานะอันนี้คือลืมไปเมื่อกี้ลืมพยานสำคัญคนหนึ่งนะเนี่ยชื่อพี่หมูนะครับนะ นะครับเป็นเลขาท่านธรรมนัสพรหมเผ่าอันนี้ต้องบอกกันนะครับว่าไม่เกี่ยวท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะอันนี้พี่หมูเขา ไปซื้อรถกับคุณปอมั้งติดต่อโหหลังเกิดเหตุนี่โทรถี่เหลือเกิน นะ นะครับโทรถี่เหลือเกิน นะ นะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า ลืมเลยเนี่ยคนนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นเลขาพี่นัทเขา นะฮะ พี่หมู ไปตอบด้วยนะว่าไปซื้อรถกับปอหรือเปล่า นะโทรหา ตอนกลางคืนเนี่ยนะ หลังเที่ยงคืนเนี่ยหรืออะไรเนี่ยโทรหาเนี่ย นะฝากพี่หมูไปชี้แจงที่ไหนนะไม่ต้องตื่นเต้นนะ ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาไปชี้แจงว่าจะซื้อรถกับปอคันไหนบอกหน่อย นะครับไปบอกดีไอหน่อยนะเขาเชิญพี่ไปวันที่ยี่สิบอ่ะนะครับ ไปไป ไปชี้แจงหน่อยนะว่าจะซื้อรถกับปอกี่คันยังไง นะครับนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างท่านพีรพันธ์ก็ชี้แจงผมก็รับได้นะ ว่าท่านเป็นคนของประชาชนมีคนโทรมาท่านก็โทรกลับอันนี้ผม ก็ไม่ว่าอะไรท่านหรอกเพราะว่าท่านก็เอาดอกไม้ไปให้คุณปอวันเกิดอันนี้ผมก็เชื่อว่าท่านก็มีความรู้จักกันเป็นอย่างดีแหละไม่ใช่ว่าติดต่อซื้อรถขายรถกันอย่างเดียวหรือว่าเอารถมาให้ซ่อม ไม่นั้นท่านจะเอานะครับผมดอกไม้เจ้าดอกไม้ติดนามบัตรท่านไปให้คุณปอที่วัดได้ไง นะครับอันนี้ก็ ลืมแล้วเนี่ยเนี่ยต้องบอกเนี่ยนะ ทุกเรื่อง นะครับสำคัญมากตอนนี้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยผมจะไม่มีการไลฟ์นะครับวันนี้ผมถึงมาไลฟ์ให้ทุกคนฟังนะ เพราะว่าวันนี้ไลฟ์จุๆเลยเนาะสองชั่วโมง เดี๋ยวผมก็ต้องพิมพ์เอกสารต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะ ผมก็เลยต้องบอกทุกคนนะครับว่า ขอให้เชื่อมั่นนะครับเพราะผมเนี่ยนะครับ พร้อมรับทุกรูปแบบอยู่แล้วใครจะใส่ฟาร์มผมก็จะใส่ไร้ผมใส่ไปเลย นะครับ ผมไม่ว่าผมไม่โกรธนะเพราะผมไม่ได้ขอมึงกินนะครับ และทุกเรื่องอย่างที่ผมบอกครับว่า ผมรู้ว่าผมโดนอะไร นะ สองเดือนนี้ผมโดนอะไรผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมรู้เพราะผู้ใหญ่เขาบอกผมก่อนแล้วว่าผมจะโดนอะไรนะครับ แต่เพราะความผมดื้อเอง ถ้าผมไม่ดื้อผมก็ไม่โดนแล้วสองเดือนพูดตรงนะ ด้วยความที่ผมดื้อนะครับเป็นคนที่ดื้อแล้วก็ อยากลองของเอางี้ว่า ดื้อแล้วอยากลองของก็เลย ก็โดนมันก็โดนไปก็เดี๋ยวไปอุทธรณ์เอา นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ ไปฟังอาจารย์ปานเทพแล้วกันพงพันธ์ นะครับ ในวันศุกร์นะครับสำหรับผมเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่มีไลฟ์นะ แล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะมีการไลฟ์อยู่ ถ้าไม่ ไม่ติดอะไรนะครับเพราะเนื่องจากว่า เนื่องจากผมเนี่ยมีงานเยอะมากพุ่งตรง ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของกรรมาธิการกฎหมายผมเป็นที่ปรึกษาของสว ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมไม่ได้เข้าไปประชุมเลยสามสัปดาห์แล้วสี่สัปดาห์แล้วเป็นเดือนแล้วเพราะผมมาทำแตงโมแล้วก็ ผมต้องมานั่งทำคดี ให้กับลูกค้าผมก็ต้องมานั่งทำงานให้กับนายผมอีกแล้วก็ต้องช่วยชาวบ้านอีกนะครับนะ ผมเนี่ย วันๆคนร้องผมเยอะนะ เดี๋ยวแจ้งข่าวสารเรื่องหนึ่งเนาะ อ่าผมเนี่ยนะครับ ได้มีการเนาะ มีการร้องมาเรื่องลูกสาวอายุสิบสามขวบนะครับ นะ ถูก ข่มขืนนะครับที่ จังหวัดหนองคายก็ขอบคุณผู้กำกับนะแล้วก็น้องร้อยเวรสภ.สภ.เฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการประสานไปแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการเร่งรัดในการดำเนินการช่วยเหลือ น้องเขานะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่า ร้อยเวรก็